สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC แฟนช่องของทวีคนเดิมสู่ขู่ทวนครับ นะครับวันนี้ถือโอกาสลงเลขนะครับจับคู่ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางเมืองยโสธร ให้พี่ให้น้อง FC แฟนช่องที่ติดตามรอคอยที่เฝ้าถาเบิ้งละพี่น้องนะครับถือโอกาสลงให้เพิ่นพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นส่งมาให้หลายมือต่อหลายมือพี่น้องค่างาน ค่าติดงานศพของแม่พี่น้อง นะครับ ค่า ติดงานศพของแม่อยู่พี่น้องนะครับ หัวตะงานหัวตะแล้วพี่น้องเนาะ เลยรีบมาลงโอกาส รีบมาลงเลขของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศทางเมืองยโสธร นะครับสำหรับเลขวิ่งนั่นเพิ่นให้มาแต่ก่อนหมู่แล้วพี่น้องนะครับลงคลิปแรกก็คือ8กับ2เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขวิ่งเพิ่นให้มาผมก็ลงให้พี่ให้น้อง FC แฟนช่องได้เบิ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เลขจับคู่ของเพื่อนพี่น้องนะครับเลขจับชุดจับคู่ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทั้งยโสธรพี่น้อง35งวดเลขวิ่งเพิ่นยังบ่ทันได้หลุดพี่น้องงวดนี้เป็นงวดที่36เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับงวดนี้เพิ่นให้วิ่ง8กับ2พี่น้อง นะครับมาตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆคือกันพี่น้องนะครับเข้าที่หลัก8พี่น้องเนาะออกที่78นะครับงวดนี้ที่ออกที่หลัก2หรือที่ออกที่หลัก8ให้พี่น้องติดตามเบิ่งให้พี่น้องติดตามชม นะครับ ใน ชุด จับคู่ของ อาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับในคลิปนี้แหละพี่น้องนะครับ พี่น้องรอเบิงนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์ให้น้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่พี่น้องนะครับบรรยากาศไทยอยู่ทางตรงไฮตรงหน้าทางจะออกไปอำเภอภูเวียงพี่น้องตีนผู้ตีนเขาพี่น้องรถลากแล่นไปแล่นมากขอโทษขออภัย นะครับขอโทษขออภัยเสียงรถแล่นไปแล่นมาพี่น้องขณะนี้กับเวลา 18 นาฬิกาครึ่งพี่น้อง นะครับ 18:40 นาทีพี่น้อง นะครับถือโอกาสไทยถ้ำตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทางเมืองยโสธรบังไฟโก้บังไฟใหญ่ล่ะพี่น้องให้พี่ให้น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ครับที่เขามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับที่ส่งแนวทางมาให้ทางหน้าเฟซหน้าไลน์ นะครับทุกๆอาจารย์ขอบคุณอาจารย์สมชาย นะครับขอบคุณทุกๆอาจารย์ที่ได้ส่งมาให้เด้อพี่น้องนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านให้ความหักความเมตตาขอบคุณที่ท่านให้ความอนุเคราะห์กับทางช่องนี้นะครับ พี่น้องนะครับพี่น้องก็จะรอเบิ่งตัวเลขแนวทาง นะครับเลขจับคู่ งวดประจำวันที่ นะครับงวดประจำวันที่16กันยายน นะครับของอาจารย์ หนุ่มเมืองยศ ทางยโสธรพี่น้องนะครับว่าเพิ่นจะจับคู่ให้ตัวใดฝากพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันนะครับ ทางภูเขานะครับ ภูลูกนี่กะ พี่น้องอยากกินหน่อไม้กะพอมีอยู่พี่น้องนะครับแต่ว่าหน่อบ่ใหญ่พี่น้อง นะครับหน่อบ่ใหญ่ บ้านแอดก็อยู่กับภูตีนภูตีนเขาพี่น้อง ครับบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อช่วง 18 นาฬิกาเก็บภาพงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพอได้เวลาตื้มกันจะ8 นาทีพี่น้องคันบ่ได้เวลาก็ลงคลิปบ่ได้ นะครับ เอางวดประจำวันที่16 กันยายน 2566เด้อพี่น้อง นะครับหนุ่มเมืองยศ นะครับหนุ่มเมืองยศพี่น้อง เพิ่นให้วิ่ง8 กับ 2พี่น้องเพิ่นให้เน้นที่8ได้พี่น้องเด้องวดนี้ ให้เน้นที่8นะครับสำหรับจับคู่ จับชุดนะครับเพิ่นให้มาตัวใดพี่น้องรอเบิ่งคลิปเบิ่งให้มันจบพี่น้องเบิ่งนำกัน นะครับจับคู่ก็คือ692พี่น้อง692เลข3ตัวได้พี่น้องเด้อ692 492 492พี่น้อง นะครับ3ตัวคือ692 492พี่น้องนะครับสำหรับ2ตัวนั่นเพิ่นให้72 82 92พี่น้องนะครับ แล้วก็87 88 89พี่น้องวงกลมที่72 92 89 87เด้อพี่น้องเด้อ35งวดซ้อนพี่น้องสำหรับเลขวิ่งของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ทางยโสธรพี่น้องเข้ามา35งวดซ้อนเราได้อพี่น้องเด้อ นะครับงวดนี้เป็นงวดที่36พี่น้องนะครับงวดที่36เด้อพี่น้องเด้อสิเฮงบ่เฮง สิปังบ่ปังสิเข้าบ่เข้าฝากพี่น้องติดตามเบิ่งฝากพี่น้องติดตามชมนำกัน แคปหน้าจอไว้พี่น้องนี่สำหรับเลขจับคู่ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรพี่น้อง นะครับเพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างคือ8กับ2พี่น้องวงกลมที่หลัก8พี่น้องเน้นที่8นะครับตัววงกลมก็เน้นที่72 92 78และ89เด้อพี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นวงกลมไว้ นะครับ พี่น้องนะครับพี่น้องมักแล้วก็ค่อยจัด นะครับพี่น้องขัดก็ค่อยผ่านเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอนะครับขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชม และรับฟังพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขาดบ่ได้ก็คือขอบพระคุณอาจารย์หนุ่มเมืองยศ ที่ท่านให้ความอนุเคราะห์ ท่านให้ความเมตตาความสงสาร ที่ท่านได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้กับทางช่อง ทวีคนเดิมเลขออกเพิ่นส่งมาปั๊บเลยเด้อพี่น้องนะครับเลขออกปั๊บส่งปั๊บนะครับ คือกับอาจารย์ ลุงตะวันเลยพี่น้องนะครับบ่รอเบิ่งเลขผู้ใดนะครับออกปั๊บส่งปั๊บเลยนะครับนี่คือของแท้ของจริงนะครับ35งวดซ้อนนะครับ35งวดติดสำหรับเลขวิ่งเพิ่นนะครับล่าสุดนะครับเพิ่นให้ที่8ออกที่78พี่น้องงวดนี้เพิ่นให้8กับ2พี่น้องเน้นที่หลัก8จับคู่ให้ก็คือ72 82 92 78 แล้วก็ 88 แล้วก็ 89เด้อพี่น้องเด้อวงกลมที่ 92 กับ 72 กับ 87 กับ 89 พี่น้องนะครับตัวที่เพิ่นวงกลม เอาฝากพี่ฝากน้องสุกุทุกคนมักไปจัด นะครับขัดกอกไปพานพี่น้องมักก็ไปซื้อ จับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่สนับสนุนให้พี่น้องไป เล่นการพนันแต่อย่างใดสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้น นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองยศ นะครับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 พี่น้องนะครับ เน้นที่เลข 8 พี่น้อง นะครับ 87 89 ตัวที่วงกลมนะพี่น้องเด้อ นะครับ 72 92 ตัวที่วงกลมพี่น้องนะครับ เอาท้ายคลิปแล้วให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องนะครับก่อนที่จบคลิปพี่น้องเนาะ ถ่ายทำบรรยากาศอยู่ทาง ถนนหนทางพี่น้องก่อนที่ออกไปอำเภอภูเวียงทางบ้านแอดละพี่น้องนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้องกันไปพร้อม พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อนะครับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 ถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง นะครับอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะครับเบอร์โทรเพิ่นก็096 639 7710 พี่น้องนี่คือเบอร์โทรของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเด้อพี่น้องเด้อโทรหาเพิ่นได้พี่น้องนะครับ เลขวิ่งเพิ่นให้วิ่ง9เลขวิ่งเพิ่นให้วิ่ง8ขอโทษขออภัยพี่น้องวิ่ง8กับวิ่ง2พี่น้องล่างบน8กับ2นะพี่น้องเด้อ ตัวจับคู่จับชุดให้ก็คือ เลข3ตัว692 492พี่น้องนะครับ ตัวเน้นๆก็คือ72 92 87 89พี่น้องตัวรองก็คือ82กับ88ได้พี่น้องเด้อ หวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับงวดประจำวันที่ 16 กันยายนของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางเมืองยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตาม รับชมและรับฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจขอบพระคุณลุงป้าลูกหลานสู่ขู่สุคนนะครับที่เข้ามารับชม ทางช่องทวีคนเดิมนะครับ เอา พี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง FC ของทวีคนเดิมตลอดไปพี่น้องงวดประจำวันที่ 16 กันยายนเฮงๆปังๆเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อพี่น้องเด้อกระเป๋าตุงๆกินยาบกจกกะยาได้ลงนะครับสำหรับคลิปนี้ขออำลาพระจากพี่จากน้องในคลิปของอาจารย์หนุ่มเมืองยศทางยโสธรบังไฟใหญ่ไว้เพียงแค่นี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งอีกรอบหนึ่งพี่น้องสวัสดีครับ